ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ข่าวค่ำช่องวันครับคุณผู้ชมครับกลับมานะฮะขอสะกิดขอเตือนใจกันนิดนึงกันละกันเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก่อนเข้าข่าวในพระราชสำนักนะครับเราว่ากันเรื่องของความเดือดร้อนของผู้ที่มีญาติมีเพื่อนสนิทเสียชีวิตจากโควิด -19 เนี่ยนะฮะขอให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยนะครับว่า สิ่งที่ คนคนนี้ต้องเผชิญคืออะไรบ้างนะครับ เนี่ยที่ขึ้นให้ดูว่าเผาศพโควิดเนี่ยภาระตกที่ใครคือมันแยกได้เป็นกรณีแบบนี้ว่าถ้าสมมติว่าตกอยู่กับวัดเนี่ยเราควรจะมีวิธีการในการ เยียวยาวัดหน่อยไหมนะ คือสนับสนุนวัดหน่อยไหมนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นออกมาในรูปแบบนี้ อันนี้คือค่าใช้จ่ายของญาติผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตที่ต้องรับผิดชอบกับวัดบางวัดที่เลือกที่จะเก็บค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมัน 2,000 บาทค่าบำรุงเมรุ 2,000 บาทค่าสัปเหร่อเก็บถึง 3,500 บาทรวม 7,500 บาทสวดครั้งเดียวจับเข้าเตาเผาปั๊บจุดไฟเลยแบบนี้ นะฮะ ถามว่าราคาตรงนี้ควรจะมีราคากลางหรือเปล่าเป็นเรื่องที่ทางการจะต้องลงมาช่วยตรวจสอบดูแลหน่อยนะฮะ สำนักพุทธเองก็อย่านิ่งนอนใจผมเชื่อว่ากิจการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุกวันนี้เนี่ยมีคนติดโควิดมากยิ่งขึ้น เข้ามาจัดการกับราคากลางตรงนี้หน่อยไหมว่าสำหรับที่ที่เก็บ คือเก็บค่าใช้จ่ายเก็บค่าใช้จ่ายได้ไม่เกินเท่าไหร่ ส่วนที่ไม่เก็บค่าใช้จ่ายฟรีช่วยอุดหนุนเขาได้อย่างไรบ้างหรือประกาศให้ทราบว่ามีสถานที่ไหนบ้างที่ฟรี คนที่ไม่มีทางเลือกต้องเผาแบบฟรีๆจะได้เดินทางไปที่นั่นกันได้ ควรจะจัดระเบียบให้ดีครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นบ่อยครั้งคือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการฌาปนกิจ บางทีภาระตกอยู่ที่ญาติของคนตาย บางทีภาระตกอยู่กับพระ บางทีภาระตกอยู่กับสัปเหร่อในวัดที่เขาเก็บค่าใช้จ่าย แยกก้อนฮะ วัดไหนฟรีภาระจะตกเป็นของพระและสัปเหร่อเสมอ วัดไหนที่ไม่ฟรี ภาระจะเป็นของญาติผู้ตายเสมอเราจะจัดการอย่างไรกับวัดทั้งสองประเภทนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจจะจัดการครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมหรือว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชม ลงไปดูหน่อยฮะวัดสองประเภทนี้เราจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นได้รับความเป็นธรรมให้ได้มากที่สุดเอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับเป็นเพียงแค่การสะกิดเตือนเท่านั้น สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ